ค่ะ ชาวจังหวัดลำปางได้ร่วมใจกันประดิษฐ์ผีเสื้อนะคะ ที่ทำมาจากผ้าพื้นถิ่นสำหรับนำไปประดับนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ตัวแทนประชาชนชาวลำปางทุกหมู่เหล่า ร่วมกันแสดงพลังแห่งความจงรักภักดี อาสาช่วยกันประดิษฐ์ผีเสื้อจากผ้าพื้นถิ่นสำหรับนำไปประดับในนิทรรศการ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณถนนราชดำเนินกลาง และจะได้มีการนำผีเสื้อที่ประดิษฐ์จากผ้าไหม ผ้าฝ้าย หรือผ้าตามอัตลักษณ์ของจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ ไปประดับตกแต่งในการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติครั้งนี้ด้วยค่ะ
ในการนี้นะครับจังหวัดลำปางบูรณาการกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายเปิดพื้นที่นำตัวแทนประชาชนชาวลำปางจากทุกภาคส่วนเข้าร่วมทำกิจกรรมฝึกอบรมเรียนรู้วิธีการทำและประดิษฐ์ผีเสื้อจากผ้าพื้นถิ่นณที่บริเวณห้องโถงชั้นหนึ่งอาคารหอประชุมจังหวัดลำปางตำบลพระบาทอำเภอเมืองลำปาง โดยมีทีมเจ้าหน้าที่จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปางมาเป็นวิทยากรถ่ายทอดให้ความรู้โดยนายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางและนางทิติพรจินดาหลวงนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางภริยาได้ลงพื้นที่ร่วมกิจกรรมประดิษฐ์ผีเสื้อจากผ้าพื้นถิ่นที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดลำปาง ด้วยการนำวัตถุดิบที่เป็นผลิตภัณฑ์ผ้าทอลายประจำจังหวัดคือลายละกรไส้หมูรวมถึงผ้าทอพื้นถิ่นอื่นๆโดยจะมีการคัดเลือกตัวผีเสื้อที่มีความสมบูรณ์และสวยงามที่สุดให้ได้จำนวน เก้าสิบ ตัวเพื่อนำส่งต่อให้กับกระทรวงมหาดไทยภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ครับ